เจ้าหน้าที่ปิดล้อมตรวจค้นบ้านเป้าหมายนะคะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่เป้าหมายถึง 4 จุดค่ะสามารถจับกุมผู้ค้า 3 ราย แล้วก็ผู้เสพอีก 3 รายค่ะ ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะนายนราธรสอนประสิทธิ์ปลัดจังหวัดมหาสารคามนะคะได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยแล้วก็ตำรวจสภ.พยัคฆภูมิพิสัยลงพื้นที่ปิดล้อมตรวจค้นบ้านเป้าหมายผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่เป้าหมาย 4 จุดในเขตตำบลลานสแกและตำบลหนองบัวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยโดยเจ้าหน้าที่กระจายกำลังปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายตามแผนยุทธการปิดล้อมตรวจค้นในพื้นที่ที่มีการระบาดยาเสพติดทั้งการนำเจ้าของบ้านเป้าหมายมาทำการตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดสามารถจับกุมผู้ค้า3รายผู้เสพ3รายชาย5รายหญิง1รายนายอนันทนาอันทรินอายุ19ปีอยู่บ้านเลขที่111หมู่5ตำบลลานสแกอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะโดยจับได้พร้อมยาบ้า16เม็ดและนายสวรรค์อันทรินอายุ49ปีอยู่บ้านเลขที่111หมู่5ตำบลลานสแกอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามได้พร้อมยาบ้าจำนวนอีก25เม็ด นายปการังมโนวันอายุ18ปีอยู่บ้านเลขที่17หมู่3ตำบลหนองบัวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามอีกจำนวน36เม็ดโดยพฤติกรรมการจับกุมนะคะก็เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบนายอนันทนาอันทรินและนายสวรรค์อันทรินอายุ49ปีซึ่งเป็นพ่อลูกกันนั่งอยู่หลังบ้านเมื่อพบเห็นเจ้าหน้าที่นายอนันทนาก็หลบเข้าห้องน้ำแล้วก็โยนถุงยาบ้าลงท่อระบายน้ำพร้อมกับลาดน้ำลงส่วนผู้เป็นพ่อไปไหนไม่ได้ค่ะเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมตัวแล้วก็ค้นในกระเป๋าของนายสวรรค์ก็พบยาบ้าจำนวน25เม็ดบรรจุในหลอดกาแฟตัดเป็นท่อนส่วนยาบ้าที่นายอนันทนาทิ้งลงท่อระบายน้ำนะคะเจ้าหน้าที่นำออกมานับได้14เม็ดและค้นเจอในตุ๊กตาอีก2เม็ดรวมเป็น16เม็ดผู้เป็นพ่อรับสารภาพว่าทำงานเป็นคนส่งของส่วนที่เสพยาบ้าก็เพราะว่าตนเองมีโรคประจำตัวหลายโรคเช่นโรคเบาหวานความดันและไขมันในเส้นเลือดจึงต้องเสพยาบ้าเพื่อรักษาอาการดังกล่าวค่ะแล้วก็จากการสอบสวนก็ทราบว่านายอนันทนาเพิ่งรับยาบ้ามาจากนายปการังมโนวันโดยตนเองซื้อยาบ้ามาจำนวน100เม็ดในราคาเม็ดละ50บาทจากนั้นก็นำมาแบ่งกับพ่อคนละ50เม็ดเพื่อนำไปจำหน่ายและจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปที่บ้านของนายปการังมโนวันอายุ18ปีนะคะที่บ้านหนองบัวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามที่บ้านพักจากการตรวจค้นก็พบของกลางยาบ้าจำนวน36เม็ดซุกซ่อนในถุงพลาสติกสีน้ำเงินจึงได้ควบคุมตัวทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.พยัคฆภูมิพิสัยเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ